เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่ในช่อง J CAR D นะคะจ๊ะจ๋าเอารถนะคะ Toyota Fortuner มาให้ชมทั้งสองคันนะคะ วันนี้สีดำกับสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็เป็นทั้งตัวขับสองและตัวขับสี่นะคะ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปกับน้องจ๋าเลยนะคะ ได้ความคุ้มค่าแน่นอนค่ะ วันนี้จ๊ะจ๋ามาให้ชมนะคะ ถ้าใครอยากได้ขับสี่เดี๋ยวจ๊ะจ๋าพามาชมนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะคะท่านลูกค้า ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะคะ และเป็นรถหน่วยงานค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด รถน่าใช้มากๆค่ะนะคะ ด้วย body รถเดิมๆ รถไม่มีชนนะคะ ใครที่ตามหารถเกรด A ที่เพชรยนต์นะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงกับจ้าจ๋าได้นะคะ คันนี้ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าได้ตัวขับสี่ไปใช้งานนะคะ ลูกค้าอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันไม่มีบันไดทางขึ้น คือบันไดทางขึ้นเนี่ยเราถอดออกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ รถผ่านการตรวจสอบให้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ รับประกันโครงสร้างชุดชิ้นส่วน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เปลี่ยนเล่มค่ะนะคะ ตัวรถสวยมากนะคะ ตัว Sigma โฟร์ นะคะสำหรับตัว Fortuner หน้านี้นะคะจ้าจ๋าเหลือแค่คันเดียวเลยนะคะ ในร้านนะ ใครที่กำลังตามหาราคาดีๆแบบนี้ ไม่น้อยๆนะคะ ไม่ควรพลาด รีบคว้าไว้เลยนะคะ กดเบอร์โทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลย ขอรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ น้องจ้าจ๋ายินดีให้คำแนะนำค่ะนะคะ ไฟหน้าสวยๆนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟแท้คู่แท้คู่เดิมนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆนะคะ กระจังหน้าใสๆแบบนี้ค่ะ ส่วนทะเบียน แปดกไก่วแหวน ห้าหกสามสอง ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะท่านผู้ชม น้องจ๊ะจ๋ารีบเอามาให้ชมก่อนนะคะ ถ้าใครอยากได้รถเดิมๆนะคะ วันนี้ที่เพชรยนต์มีนะคะ มีให้นะคะ แม็กแท้แม็กเดิมนะคะ ได้ดีสี่ล้อนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยี่สิบสาม นะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ปีกนกนะคะ ก็คือชัดเจน รถไม่มีแปลง ในส่วนของตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ พูดถึงเรื่องตัวรถเดิมๆเนี่ยนะคะ เดิมอยู่แล้วนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เปิด Smart Entry ดูความสวยความใหม่นะคะ ตัวรถนะ ภายในนะคะ ตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ เนี่ยนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเบาะสีส้มชานมแบบนี้นะคะ เป็นเบาะ standard เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าใครที่ชอบขับสี่นะคะ เข้ามาชมรถได้เลยนะคะ สายลุยนะคะ สายออฟโรดนะสำหรับตัวพี่คุกกี้นะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ รายละเอียดตัวรถไม่มีช้ำ รถสวยเดิมนะคะ ลูกค้าดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์นะคะ อุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นของเดิม standard โรงงานทั้งหมด คอนโซลหน้าไม่มีซีดไม่มีขาวนะคะ มาพร้อมหน้าจอ Navigator นะคะ มาพร้อมแอร์ออโต้และโหมดขับสี่ คอนโซลเกียร์นะคะ เป็นคอนโซลเกียร์แบบขั้นบันไดนะ ตรงแผงคอนโซลเกียร์เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลไม้ไม้ อ่าลายไม้สีน้ำตาลดำๆนะนิดนึง มีโหมด Eco Mode Power Mode นะคะ โหมด Auto Stop มีครบนะคะ ลูกค้ากล้องหน้ากล้องหลังมีให้นะคะ กล้องหน้าเนี่ยก็แถมให้ไปเลยนะคะ ก็ได้ไปแล้วกับตัวรถเราจะไม่ถอดออกนะ ส่วน Headroom สวยขาวสะอาดนะคะ Headroom สวยขาวสะอาดนะคะ แล้วก็แผงประตูเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวรถดูสดดูใหม่ดูสวยนะคะ โครงสร้างเดิมๆค่ะนะคะ เราคัดเกรดให้แล้วนะคะ ลูกค้า ตัวน็อตคาเสา A เสา B นะคะสองคันนี้บอกเลยว่าเดิมสวยมากนะคะท่านท่านผู้ชมสนใจคันนี้นะคะ กดไลค์เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์เลย กดเบอร์โทรหาน้องจ้าจ๋ามาเอาตัวรถโครงสร้างเดิมๆได้เลยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ วันนี้ราคานี้ถือว่าดีนะคะ ราคานี้ถือว่าดี ได้เจ็ดที่นั่ง Sigma Four ไปใช้งาน จะดาวก็ได้จะฟรีดาวก็ได้จะซื้อสดก็ได้นะคะ ลูกค้านะทำได้ทุกเงื่อนไขออกได้ทั่วประเทศนะคะ น้องจ้าจ๋ายินดี support ลูกค้าทั่วประเทศนะ ตรงแก็บท้ายนะคะ แก็บท้ายนะคะ แก็บเดิม เหลี่ยมสันตัวรถเดิมไฟท้ายใสกริบนะคะ ตัว ด้านหลังนะคะ ตัว เขาเรียกว่าตัวโลโก้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม ตัวนี้ก็เป็นของมาจาก standard โรงงานเลยนะ มาพร้อมเนี่ยสติกเกอร์ สองจุดแปด ชัดเจนนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Sigma Four สวยค่ะท่านผู้ชมสวยนะคันนี้สี สีนะคะ สีสวย เป็นสีที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเลยนะคะ หลักๆก็จะมีดำนะคะ กับขาวที่หนูมีตอนนี้นะคะ แต่ขาวก็จะหายากกว่าสีดำนิดนึงค่ะท่านผู้ชมนะคะ ในส่วนของตัวความสวยความใหม่ภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมองตั้งแต่ด้านหลังนะคะ รวมไปถึงความสะอาดสะอ้าน หรือความสดใหม่ของตัวบอดี้รถเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะ กับงบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สะโพกหรือว่าตัวน็อตนะคะ ฝาท้าย คือด้วยความที่เราคัดรถอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะน็อตฝาทงฝาท้ายหรือว่ากระบอกโช้คต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่มีแปลงไม่มีแก้ไข นะคะ เน้นเดิมน็อตฝาท้ายเนี่ยเดิมๆเลย แต่ถ้าลูกค้านะคะบอกว่าอยากขับรถกลับได้เลยเนี่ยสามารถทำได้ไหมนะคะบอกเลยสามารถทำได้นะคะ น้องก็จ๋าจะมีการสปานะคะ ก่อนลูกค้าจะส่งมอบอีกทีหนึ่ง นะคะจ้าจ๋าจะมีการสปาก่อนส่งมอบอีกหนึ่งทีนะคะรถจะสวยจะใส่กริบกว่านี้ ส่วนภาษีพรบน้ำมันเครื่องอยู่ครบนะคะ ลูกค้าคันนี้สวยนะคะน่าใช้น่าใช้นะคะหนูว่าราคาไม่ได้แรงนะ ถ้าพูดถึงว่าตัวขับสี่หนูว่าราคาไม่ได้แรงเลยคันนี้นะ สวยค่ะอ่ะ มาดูนะคะ แผงประตูฝั่งคนขับ หลายคนจะบอกว่าทำไมมันคนละสี ทำไมมันคนละสี นะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นแทบทุกคันเลย นะคะ แต่ว่ามันเป็นของเดิมที่ติดมากับตัวรถนะคะ มันจะเป็นสีทูโทนประมาณนี้แหละนะลูกค้านะนี่ตัวแต่ถ้าอยากให้แก้ไขให้นะคะ เดี๋ยวจะจ๋าดูให้นะคะ จะให้แก้ไขให้มันเป็นสีเดียวกันกับแผงประตูเนี่ยเดี๋ยวจะจ๋าดูให้นะ กระจกออโต้สี่บานนะคะ กระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ก็คือไม่มีรอยชำรุดนะคะ ชัดเจนดูสวยนะคะ ตัว เอกสัญลักษณ์เนี่ยก็ยังไม่ลอกเลย ปุ่ม push start มีให้นะคะ แล้วก็ดูความสวย คันนี้มี central lock ให้แล้วนะคะ ลูกค้าดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะรถยังไม่มีแปลงแต่อย่างใด นะคะ อ่าแล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction มี cruise control มี paddle shift เรียบร้อยนะคะ มีครบเรียบร้อยให้ลูกค้าดูความสวยว่ารถไม่มีช้ำนะคะ พวงมาลัยไม่มีถลอกนะคะ เน้นเดิมค่ะ เน้นเดิมนะคะ เบาะฝั่งคนขับก็ไม่มีขาดนะ ไม่มีชำรุดลูกค้าได้ไปใช้งานต่อได้เลย เป็นรถสภาพพร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้นะคะน็อตคานเสา A เสา B เหมือนที่จ๋าบอกทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยน็อตไม่มีขยับเงาะไม่มีแกะน็อตไม่มีถอดนะคะรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยากให้ลูกค้าได้ความคุ้มค่าไปใช้งานในระยะยาวๆนะคะ คุ้มค่ะไรอ่าคันนี้จ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคุ้ม ได้นะคะเจ็ดที่นั่งขับสี่นะคะ ราคา แปดเก้าเก้า นะ คันสีบรอนซ์เงินด้วยคันนี้สนใจทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปรอดูท้ายคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจ๊ะจ๋าจะพาไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมๆกันทั้งสองคันนะ เดี๋ยวน้องจ๋าพามาดูคันดำก่อน ส่วนคันดำนะคะ คันดำเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองจุดสี่ อ่า สองจุดสี่ ขับสองนะคะ สองจุดสี่ วี ขับสอง ถ้าชอบสีดำนะคะ แล้วก็แล้วก็ตัวขับสองเนี่ย น้องก็จะแนะนำเป็นคันนี้ค่ะ ราคาก็จะถูกกว่าคันสีบรอนซ์เงินแค่หมื่นเดียวเอง นะคะ ถูกกว่าคันสีบรอนซ์เงินแค่หมื่นเดียวเองนะคะ คันสีบรอนซ์เงินขับสี่เนี่ยอยู่ที่ แปดเก้าเก้า แต่คันนี้ สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สิบเก้า ราคา แปดแปดเก้า ค่ะนะคะ เอาที่ลูกค้าสะดวก เอาที่ลูกค้าอยากได้นะคะ บอกเลยความคุ้มค่าความดีความชอบ หรือว่าสีนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการเลย วันนี้เอามาให้ชมเอามาให้เลือกแล้วนะคะ รีบตัดสินใจและโทรหาจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ คันสีดำก็คือโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเหมือนกัน มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโล ถามว่า สอง คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไหมจ้าจ๋าตอบได้เลยว่าฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อน rate ที่ประมาณเท่ากัน rate ดอกเบี้ยนะคะ ปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ย rate ดอกเบี้ยเท่ากันเลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้นะคะ มาเลือกรถกับน้องจ้าจ๋าหรือว่าอยากจะให้น้องจ้าจ๋าอ่าอ่าชี้แจงรายละเอียด หรือว่างวดผ่อนแต่ละปีนะคะ ให้นะคะน้องจ๋ายินดีแนะนำแล้วก็ถ้าผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ยผ่อนได้ที่ แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีนะคะ ลูกค้านะ แก็บข้างสวยนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ล้อแม็กเนี่ยนะคะแม็กบอกเลยว่าลายก็ไม่ได้ต่างกันกับตัวปี สิบแปด คือเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ตัวนี้เหมือนจะว่าจะได้ความปีใหม่กว่านะคะ ปีใหม่กว่าแต่มาเยอะกว่านิดนึงนะคะ ขับสองขับสี่นะอ่ะ ดูความสดนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ปีกนก ตัว กระจกมองข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นที่เปิดประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่บันไดทางขึ้นโอเค สมบูรณ์แบบชัดเจนค่ะ ลูกค้านะ ไม่ต้องกลัวรถชนค่ะลูกค้า ไม่ต้องกลัวรถชนนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะคะตัวเบาะ นะคะตัวเบาะเนี่ยสภาพเดิมเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะแล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันนะ รายละเอียดตัวรถสวยสดนะคะพวงมาลัยไม่มีช้ำสวยๆเดิมๆ multifunction นะคะไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดกิโลนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยใสใหม่ค่ะลูกค้าจะจ๋าให้ดูความสดก่อนนะคะแต่เรื่องความเดิมเนี่ยมันเดิมอยู่แล้วนะคะตัวรถเนี่ยมันเดิมอยู่แล้วแต่จ๊ะจ๋าจะให้ดูความสดนะคะบอกเลยรถสองคันนี้เป็นรถมือเดียวทั้งสองคันนะคะลูกค้าขอดูลำดับสำเนาเล่มอ่าลำลำดับในเล่มได้เลยนะมาดูลำดับในเล่มได้เลยนะคะเป็นรถมือเดียวนะคะสภาพเราคัดให้แล้วนะคะสภาพพร้อมใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวได้รถไม่สวยนะจ๊ะจ๋าจัดให้พรมกระดุมคันนี้นะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะเอาไปใช้งานต่อได้เลยน็อตคานเสาบีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดคุ้มค่าสุดๆค่ะกับคันนี้อ่าภาษีพรบถุงเครื่องมืออะไหล่แม่แรงครบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบลูกค้า นะคะซื้อไปนะคะลูกค้าซื้อไปปุ๊บนะคะลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะเอาไปใช้งานได้เลยในส่วนของ โลโก้ด้านหลังนะคะดูสวยสดใหม่นะคะลูกค้าดูสวยสดใหม่มากนะคะใครที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะเนาะจะเอามาให้ชมเปรียบเทียบกันให้ดูเรื่องราคาแล้วก็เรื่องสภาพนะคะจะเอาขับสองจะเอาขับสี่นะคะจะเอาดำจะเอาบอลเงินนะคะไปใช้งานนะคะเครื่องดีเซลทั้งสองคันนะคะลูกค้านะเครื่องดีเซลทั้งสองคันตัวรถสวยเดิมๆนะคะเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะดูความสวยความสดความใหม่ของ headroom นะคะลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะการขับขี่นะคะตัว Fortuner เนี่ยยิ่งสูงนะคะทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยเลิศมากหนูบอกเลยนะแล้วก็น็อตนะคะเนี่ยตัวน็อตต่างๆนะคะท่อเก็บสายไฟคือตัวรถด้วยความเดิมนะคะลูกค้า รถเนี่ยเดิมอยู่แล้วนะ เอาความสวยมาให้ชมแล้วก็เอาความน่าเชื่อถือมาให้ลูกค้าค่ะนะคะเอาความสวยมาให้ชมแล้วก็เอาความเชื่อถือมาให้ลูกค้า แล้วลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะในการจะเลือกซื้อรถมือสองนะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมเครื่องยนต์สองคันเนี่ยพร้อมๆกันนะคะตัดสินใจแล้วก็เปรียบเทียบได้เลยค่ะนะคะถ้าตัดสินใจไม่ถูกโทรมานะคะโทรมาค่ะลูกค้านะเพราะว่าราคามันต่างกันแค่หมื่นเดียวนะคะตัวนี้แปดเก้าเก้าคันนี้แปดแปดเก้านะคะราคาต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น นะคะอ่ะชอบแบบไหนมาคุยกันได้นะคะชอบสีชอบขับสี่นะคะชอบขับสองนะคะหรือชอบราคานะคะที่แตกต่างกันหมื่นเดียวนะคะเปรียบเทียบได้เลยนะคะเอาที่ลูกค้าชอบและลูกค้าต้องการเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะเริ่มจากเครื่องยนต์ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลก่อนนะคะกับขับสี่คันนี้นะคะลูกค้าดูฝาครอบเครื่องนะคะเครื่องยนต์เนี่ยเดิมอยู่แล้วนะคะให้ดูความใหม่ให้ดูท่อเก็บสายไฟ ให้ดูความสดของเครื่องนะคะ สภาพบอกเลยเน้นย้ำว่าเดิมไม่มีจมน้ำมานะคะ เครื่องยนต์ไม่มีดัดแปลงนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะน็อตยึดฝากระโปรงสภาพเดิมๆเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะมีการสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้ช่วงหน้าร้อนก็จะมีคราบฝุ่นหน่อยนะคะคันหน้าเดิมคันหน้าสวยๆนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะตัวน็อตนะคะรายละเอียดเดิมๆใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะเครื่องยนต์สวยมากลูกค้าดูนี่ค่ะน็อตฝากระโปรง สภาพเดิมแต่ว่าถ้าจะซื้อรถราคาขนาดนี้นะคะลูกค้าน้องจ๋าแนะนำให้มาดูรถด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มาคุยรายละเอียดกับน้องก็จ๋าที่ในบริษัทได้เลยนะคะจะได้เพิ่มความสบายใจและชัดเจนมากขึ้นนะคะดูความสวยความสดของเครื่องยนต์นะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะจ๋าพามาชมในส่วนของคัน ตัวสีดำนะคะนี่ น็อตฉนวนกันความร้อนนะคะฝากระโปรงเดิมสวยมากค่ะนะคะ สวยเดิมทั้งสองคันนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะคะอ่ะมาดูเครื่อง สองจุดสี่ แตกต่างกันไหมคะลูกค้านะ แตกต่างกันไหมเอ่ยนะคะ อ่ะนี่นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะ เครื่องยนต์เดิมค่ะนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะเหมือนกันคันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดเหมือนกันนะคะเอาที่ลูกค้าสบายใจเอาที่ชอบเลยนะคะน้องก็จ๋าก็มีตัวเลือกให้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากได้คันอื่นหรือว่าอยากดูคันอื่นนะคะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องได้เลยนะคะก็จะมีรีวิวหลายๆคันแล้วก็โทรสอบถามน้องจ๋าก่อนว่าคันนี้ยังอยู่หรือไม่เนาะอ่ะตัวคันหน้าน็อตเนี่ยเดิมอยู่แล้วนะคะลูกค้านะน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองนะคะลูกค้าอยากสบายใจนะคะลูกค้าดูแลจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองนะคะน็อตท่อเก็บสายไฟหรือว่าตัวท่อหม้อน้ำเนี่ยบอกเลยฝาหม้อนงหม้อน้ำไม่มีกงไม่มีโกกนะคะลูกค้าสบายได้สบายใจได้แบตเตอรี่คันนี้จ๊ะจ๋าเพิ่งเปลี่ยนให้นะคะแบตเตอรี่เนี่ยทางช่างเพิ่งเปลี่ยนให้นะคะสำหรับคันสีดำนะคันนี้สวยๆค่ะเครื่องยนต์เดิมๆน้ำมันเครื่องไม่ต้องกังวลจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะใครสนใจรถเดิมๆติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะทั้งสองคันดีคนละแบบนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะคะ อย่าลืมว่าลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะลูกค้านะน้องก็จ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ถึงหน้าบ้านแล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพจริงๆขอเอกสารชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะน้องก็จ๋าดำเนินการให้นะคะดำเนินการดูแลเคสเองทุกเคสค่ะนะคะมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรี ให้หนึ่งปีเต็มทั่วประเทศนะคะมีให้ทุกท่านแล้วก็ที่สำคัญคือมี ประกันเครื่องเกียร์ให้เนาะถ้าลูกค้ากังวลแล้วก็มีการตรวจสอบรถให้อีกนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดและมีปั๊มในสัญญาซื้อขายว่ารถของเราเนี่ยนะคะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เล่มชำรุดสูญหายนะลูกค้าเอามาคืนได้เลยนะคะเรามีระบุในสัญญาจะทำให้ลูกค้าสบายใจค่ะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่การรับชมและกดติดตามค่ะสวัสดีค่ะ